สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่กำลังเกิดขึ้นในโลก
จนทำให้ต้องมีการประกาศปิดการเรียนการสอนในหลายจังหวัด
ก็ต้องเจอกับการเรียนออนไลน์
แล้วเรียนออนไลน์ทั้งที่ไม่พร้อมอ่ะ
เด็กตั้งแต่ตัวเล็กๆ
เครียดจากการเรียนออนไลน์นะคะ
แล้วมันก็เป็นการเพิ่มภาระเพิ่มความหนักใจให้กับพ่อแม่ผู้ปกครอง
แม่ก็ท้อเป็นนะพ่อก็ไม่ไหวเหมือนกัน
แทบจะไม่ใช่แม่นะแทบจะเป็นนักเรียนคนหนึ่งแล้วนะคะ
โอ้โหความเห็นมากมาย
ส่งตรงเป็นคำถามนะคะไปถึงขั้นที่ว่าใครกำหนดนโยบายนี้ละกัน
เป็นที่ชื่นชอบ
แม่โรงเรียนหัวนอนลูกสนอง
กินข้าวให้เสร็จแล้วตั้งใจเรียนเข้าใจไหมลูก
ครับ เรียนที่โรงเรียนกับเรียนที่ออนไลน์อันไหนดีกว่า
ไม่ต้องเรียนเลย
ขอเริ่มจากการแนะนำตัวก่อนก็ได้ครับแม่บีจะได้รู้จักอยากให้แม่บีแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักหน่อยว่าแม่บีเป็นใครครับทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้
ก็แม่บีก็ชื่อมิราเวลุภาคนะคะก็ทำตอนนี้ทำหลายอย่างทำ homeschool เนาะทำ homeschool ให้ลูก2คนลูกก็ตอนนี้ คนหนึ่งเข้า preteen นะคะ11ขวบอีกคนหนึ่งก็9ขวบละอาชีพหลักคือเป็นแม่เนาะ <laughs> แล้วก็อาชีพเสริมตอนนี้ทำหลายอย่างมีสตาร์ทอัพชื่อ Mappa นะคะเป็นแพลตฟอร์มการเรียนรู้ออนไลน์สำหรับครอบครัวเราใช้วิธีการสร้างกิจกรรมที่พ่อแม่จะมี experience กับลูกนะคะแล้วก็ได้ทักษะเหล่านี้ไปด้วยในฐานะที่เป็นผู้สนับสนุนการเรียนรู้ของลูกโดยที่เรามองว่าพ่อแม่จะรู้เรื่องแค่ว่าลูกฉันคือใครจะเรียนอะไรจะรอดยังไงไม่ได้ ต้องทำให้พ่อแม่คิดด้วยว่าถ้าสังคมไม่รอดเนี่ยลูกเราที่จะไปอยู่ในสังคมนั้นในอนาคตก็ไม่รอดด้วยเหมือนกันทีนี้พอมีลูกเองปุ๊บเนี่ยเราก็แบบเราอยากรู้อะว่าเด็กเขาเรียนรู้ยังไงมันเหมือนแบบเราอยากทำวิจัยในชีวิตเราอะว่า วิธีการเรียนของเด็กมันเป็นยังไงกันแน่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำ homeschool พอพูดคำว่า homeschool ปุ๊บคนจะคิดว่าเรียนที่บ้านหรือเปล่าแต่ถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยมันคือการจัดการศึกษาโดยครอบครัวจริงๆคุณเรียนรู้ที่ไหนก็ได้แต่ว่าวิธีการหลักสูตรหรือว่าแนวทางการจัดการเรียนการสอนเนี่ยมาจากครอบครัวครอบครัวเนี่ยค่ะก็จะทำหน้าที่เขียนแผนการสอนจัดวิธีการว่าเด็กคนหนึ่งจะเรียนรู้ได้ยังไงอันเนี้ยมันก็จะเป็นแบบนิยามคร่าวๆของ homeschool อันนี้เข้าปีที่6แล้วเนาะช่วงทำ homeschool แรกๆอะค่ะมันเป็นช่วงของการแบบทดลองมากๆมันเหมือนเราทำห้องแลบขึ้นมาแล้วเราก็ทดลองเลยว่าวิธีไหน work วิธีไหนไม่ work วิธีไหนใช้กับลูกเราวิธีไหนใช้กับลูกคนนึงได้ใช้กับอีกคนนึงไม่ได้ด้วยนะคะแม่บีเคยคิดว่าทำ homeschool เนี่ยบ้านเราต้องคุ้มเพราะบ้านเรามีลูก2คนเราเขียนแผนครั้งเดียวก็ใช้กับลูก2คนเลยปรากฏว่า2คนใช้แผนเหมือนกันไม่ได้เลยไม่ใช่แค่แผนวิธีการ channel การเรียนอะไรเงี้ยใช้ด้วยกันไม่ได้แชร์ไม่ได้เลยเงี้ยค่ะเพราะว่าเด็ก2คนมีวิธีการเรียนรู้ที่ต่างกันมากอันนี้มันเลยเป็นคำถามว่าแล้วทำไมเด็กในโรงเรียนน่ะถึงสามารถใช้วิธีการเดียวกัน แล้วเรียนรู้ได้
ดีใจในยุคโควิด โรงเรียนปิดได้เล่น Free Fire ตอนเช้าได้นอนตื่นสาย ตอนเช้าได้นอนตื่นสาย ครูสอนออนไลน์เราบายใจบายใจ ครูสอนออนไลน์เราบายใจบายใจ ยามว่างเราเล่น TikTok แล้วโกหกว่าเรียนออนไลน์ ใบงานให้แม่ทำให้ ใบงานให้แม่ทำให้ เขียนส่งครูไปไม่ต้องทำเอง เขียนส่งครูไปไม่ต้องทำเอง
คือเรามีลูกสาวอายุ5 ขวบ ตอนนี้อยู่อนุบาล2แล้ว ซึ่งเกิดสถานการณ์โควิดที่มันต้องเรียนออนไลน์ ซึ่งถือว่าปีนี้จะเป็นปีแรกที่เขาได้เรียนออนไลน์ โดยที่เขาเปลี่ยนโรงเรียนด้วย เขาจะ ไม่ได้เจอเพื่อนใหม่เลย
เรียนออนไลน์ของเด็กอนุบาลหนึ่งก็คืออาทิตย์ละหนึ่งครั้ง แต่ว่าของ หลานคนโตเรียนทุกวันค่ะ วันตั้งแต่8:30ถึงบ่าย3:30เรียนมาตั้งแต่ต้นปีละ
คนเล็กผมนี่คนละเรื่องเลยอนุบาลหนึ่งเนาะไม่เคยเจอครูเลยตัวเป็นๆไม่เคยเจอเพื่อนคนไหนเลยตัวเป็นๆอยู่ดีก็ให้ลูกผมมานั่งเรียนนะฮะ ก็ ไม่สามารถเรียนได้ คือต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยไม่ได้เรียนนานระยะเวลาการเรียนออนไลน์ไม่ได้นานเลยนะ วันหนึ่งเนี่ย15-30 นาทีเป็นอย่างมากไม่เกินนี้ละต่อวันนะ ไม่เกิน30นาทีแน่นอนแต่ลูกผมคนเล็กเนี่ย15นาทีก็ไม่15นาทีนี่ไม่ไหวแน่นอนนะฮะ
ไปหาคุณครูก่อนเดี๋ยวพิเศษ
มันก็เลยค่อนข้างที่จะมีปัญหาในการที่เอาลูกมานั่งเรียนโดยความเต็มใจอะไรเงี้ยค่อนข้างจะยากแล้วเวลาสอนอธิบายอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบคนมันโดนบังคับมาค่ะก็จะไม่ค่อยอยากฟังจนเราก็คือต้องใช้การขู่การตวาดอะไรเงี้ยมีค่ะ
ชูนิ้วไหมจะชูนิ้วหรือหนูจะนับของ หนูจะชูนิ้วหรือหนูจะนับของ
นับของ
นับของง่ายกว่าใช่ไหม
ใช่
ตั้งใจเรียนได้ไหมได้ไหมกินข้าวให้เสร็จแล้ว ตั้งใจเรียนเข้าใจไหมลูก
ครับ
ขอร้องนะ
ใครยังไม่บอกเลขที่เข้ามาเมื่อกี้บอกเลยจ้า ไม่มีสัญญาณตอบรับ โอ้อลิสนอนสบายเลยนอนบนโซฟา
เหลือกี่คำลูก
เขาเคยเรียนแบบเรียนอยู่ในห้องอะได้ออกไปข้างนอกอะได้เจอเพื่อนได้อะไรมันเหมือนช่วงชีวิตเขาเปลี่ยนไปเร็วมากๆเลยอะจากที่เคยวิ่งเล่นอยู่วิ่งเล่นในสนามระบายสีกับเพื่อนได้เล่นขายของกับเพื่อนที่อยู่ตัวเองก็ต้องมานั่งอยู่หน้าจอเฉยแล้วต้องนิ่งๆต้องนั่งฟังตลอดเวลา
คือการเรียนมันเคยเกิดขึ้นที่โรงเรียนนะ environment มันถูกสร้างเพื่อการเรียน เวลาที่เราเดินเข้าไปในห้องเรียนนะคะเราจะรู้สึกทันทีว่ามันเป็นพื้นที่ของการเรียนนึกออกไหมคะ แต่ในขณะที่เราอยู่ในห้องนอน feeling นั้นมันคืออะไรคะ มันคือนอนถูกไหมคะจะให้เรามาแบบเปิดคอมแล้วเรียนเนี่ยโอ้โหบ้านก็น่านอนเราเคยใช้สเปซแบบนี้ในบ้านบรรยากาศมันต่างกันเด็กส่วนใหญ่เนี่ย เขาถูก environment บอกว่าพื้นที่นี้คือที่เรียน พื้นที่นี้คือที่พักผ่อนพื้นที่นี้คือที่อะไรอะไรอะไรมันต่างกันอันนี้เป็นอีกปัญหาหนึ่งซึ่งพอเด็กต้องถูกจัดอันนี้ในเวลาเร็วมากๆเนี่ยเด็กปรับตัวไม่ทันนะคะอยู่ดีให้เขาแบบเปลี่ยน environment เลยเนี่ยมันยากอยู่แล้วไม่มีใครชี้ด้วยว่าเนี้ยมันคือวิธีการ แม่บีอ่ะปีแรกที่ทำโฮมสกูลเกือบเป็นซึมเศร้านะเพราะว่ามันคือการสู้กับความคาดหวังของเราซึ่งเราคิดว่าพ่อแม่ทุกคนอยากให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกถูกไหมแต่เราทำสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาไม่ได้เพราะเราคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดมันคืออะไรมันคือการที่เขาต้องเรียนต้องได้รับ good education อย่างเงี้ยแล้วเราให้เขาไม่ได้อะมันเหมือนแบบมันไม่ดีพอสักทีอะแม่บีใช้เวลา1ปีอะค่ะในการแบบค่อยๆเข้าใจว่าเราคิดอะไรเราคาดหวังอะไรอยู่เรามองการเรียนรู้เป็นยังไงกว่าจะเข้าใจเนี้ยใช้เวลาประมาณ1ปีในขณะที่พ่อแม่ที่เจอโควิดแบบนี้ต้องทำความเข้าใจเนี้ยภายในเวลา1เดือนมันถูกบีบให้ต้องทำความเข้าใจต้องเข้าใจว่าการจะต้องอยู่กับลูก24ชั่วโมงต้องเข้าใจการเรียนรู้ของลูกด้วยต้องเข้าใจหลายอย่างเลย
คิดว่าการที่ลูกต้องมาอยู่ที่บ้านเรียนออนไลน์นี่แม่นุ่นคิดว่าปัญหาอะไรใหญ่สุดสำหรับตัวเองอะ
ปัญหาใหญ่สุดคือคนเป็นผู้ปกครองเองเนี่ยยังปรับตัวไม่ได้ที่แบบว่าจะต้องตื่นเช้ามาแล้วสอนหนังสือลูกเลย คือจะพูดยังไงดี เราไม่มีกลยุทธ์หรือแนวทางการเรียนเหมือนคุณครูที่เขาแบบเอาเด็กอยู่อะค่ะ
รวมกันไปเท่าไหร่เนี่ย 2 บวก 3รวมกันเป็น เท่าไหร่นะ
5เหรอ
เออ
ในช่วงแรกๆที่เขาเรียนอ่ะ
อ่ะแล้วโยงไปหาเลข
คือเราต้องนั่งอยู่กับเขาตลอดเวลาเลยคือแบบ แทบจะตัวติดกันอ่ะเราทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยแม้กระทั่งแบบลูกจะกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเรายังต้องนั่งอยู่กับเขาอ่ะเพราะว่ามันเรียนไม่รู้เรื่องจริงแม้กระทั่งครูพูดอะไรครูสอนอะไร สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ห่วยแตก เราจะเอาเขามาที่ร้านในตอนเช้าทุกวันเพื่อให้เขาเรียนผ่านซูมเพราะเราก็ต้องทำงานไปด้วยเราไม่สามารถแบบเอาเขาไว้กับยายเขาได้เพราะว่ายายเขาก็ไม่ค่อยรู้หนังสือ
คือหลานเนี่ยไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะคืออยู่กับย่าย่าเนี่ยเขาก็50กว่าแล้วหมายความว่าเวลาเขามา ดูหลานเรียนออนไลน์หรือสอนหลานน่ะเขาก็จะเป็นรูปแบบเก่าๆที่ค่อนข้างกดดันหลานก็จะให้หลานเนี่ยอยู่กับหน้าจอหรือว่าเรียนทั้งวันเลยไม่มีเวลาพักแต่ว่าถ้าอยู่กับอาเนี่ยอาจะไม่ค่อยให้เรียนหรอกเดี๋ยวอาสอนเองก็ปิดกล้องไปอะไรเงี้ย คราวนี้เขาก็มีความกดดันทั้งจากตัวผู้ปกครองเองแล้วก็จากตัววิธีการของหลักสูตรที่มันนานมาก นั่งอยู่หน้าจอหลายๆชั่วโมงทุกๆตอนเที่ยงเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่าเขาอยากจะอ้วกเวลาพักอะ เขาเหมือนแบบขอเล่นเกมนะขอพักนะคือไม่ไหว
เปอร์ทำอะไร พักอยู่เหรอ
ไม่ขึ้นรถเหรอ ปลากระจกแตก
ไปขี่รถข้ามสะพาน
ลินเองลินยิงเอง โอเคตอนนี้ลินจะลงทะเลไปว่ายน้ำแล้ว ที่จริงลินจะแกล้งลุงเอ เออ หูฟังหลุด
ถ้าถามตอนนี้กับตอนไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนเจอเพื่อนก็คือจะมามีสมาธิมากกว่าเพราะว่าไม่ได้เล่นไม่ได้ดูการ์ตูนเยอะเท่านี้อ่ะ อืม เพราะว่าอยู่บ้านก็ดูการ์ตูนแทบจะตลอดเวลาเพราะเราก็ไม่รู้จะให้เขาทำอะไรถ้าไม่ได้เรียนหรืออะไรอย่างนี้นะ
สมมติว่าเราต้องยุ่งทำงานเนี่ยแล้วน้องเขาทำอะไรอะสมมติถ้าเขาไม่ได้เรียน
เขา อ๋อถ้าเกิดไม่ได้เรียนใช่ปะ เขาก็จะนั่งแบบ นั่งเล่นเกมอ่ะ
พอเราเองก็ต้องทำงานเนาะ แล้ว
ใช่ใช่
เราไม่ได้มีคนรอบตัวแบบพร้อมพอที่จะเหมือนกับว่าดูอยู่ดูแลลูกแบบตลอด24ชั่วโมงเราต้องกระเตงลูกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆซึ่งเวลาเนี้ยมันควรจะเป็นเวลาที่อยู่ในโรงเรียนปะ
ใช่ใช่มันควรจะเป็นเวลาที่อยู่ในโรงเรียนแล้วแบบหลังจากนั้นก็ไปรับเขากลับมาอะไรเงี้ยยังได้แบบนั่งทำการบ้านคือเขาแทบไม่ติดโทรศัพท์เลยเว้ยตอนช่วงที่เขาเรียนอยู่เตรียมอนุบาลอ่ะ คือแบบเออ
แบตเต็มยัง แบตเต็มยังแบตเต็มยังแบตเต็มยังแบต
อยู่กับแม่อีหนูต้องเรียนด้วยนะลูกรู้เปล่า หนูจะเรียนเปล่า อยู่กับแม่อีต้องเรียนด้วยนะ
ไม่เห็นนะป๊อปเอา Wi-Fi ให้ Wi-Fi ไปนี่กิน มันกินมากๆแล้วนะ
ฮะ แม่ขอแบบไม่กี่นาทีเองอ่ะไม่เล่นโทรศัพท์อ่ะไม่ได้หรอ แค่แป๊บเดียวเองอ่ะ ฮะ หนูโกรธแม่เหรอ โกรธเพราะว่าที่แม่ดุอะเหรอ แม่ไม่อยากให้หนูเล่นโทรศัพท์เยอะเลยอ่ะแม่ไม่รู้จะทำไงอ่ะ
หมดเวลาแล้วจ้า
ได้เวลานอนแล้ว
ไม่อะ
นี่
เล่นอีก8 นาที เล่นอีกหนึ่ง
เลย
ขอ1 นาที
หมดแล้ววันนี้เล่นเยอะแล้ว
ไม่เอา
ไป ไปนอนได้แล้ว
ไม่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 
ถึงเวลานอนแล้วนะ
ไม่
เร็ว
หนูเล่นหลายตาแล้วลิน
โหไม่เอาอะแม่
ไป
ไม่
เร็ว
ปัญหาของเขาคืออะไรวะในการเรียนออนไลน์
ปัญหาของเขาคือเขาเก่งกว่าครูแล้วตอนนี้เขารู้อะไรเยอะกว่าหมายความว่าสิ่งที่ครูสอนผ่านออนไลน์อ่ะมันไม่ support ตัวเขาเลย เขาก็เลย ไม่เรียนดีกว่าเวลาเขาเรียนอ่ะเขาจะเปิดสองจอจอหนึ่งเล่นเกมกับเพื่อนในห้องเรียนเนี่ยแหละเล่นเกมออนไลน์ด้วยกันและอีกจอหนึ่งก็เป็นครูแต่ปิดเสียงไว้แต่เวลาเราถามอะไรเขาอ่ะเขาเข้าใจในบทเรียนไปแล้วเหมือนเขาเรียนเองได้โดยที่ไม่ต้องมีครู
หลายเดือนแล้วนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆไปทำอะไรอยู่ เด็กๆต้องเคลียร์งานแต่ละวิชานะคะ
เรามักจะบอกว่าอ้าวแล้วเราแก้ปัญหายังไง โรงเรียนออกมารับผิดชอบสิก็ไม่ใช่ solution นะคะถ้าจะแก้ต้องเอาทุก factor มาแก้ปัญหาด้วยกันเราต้องลุกขึ้นมาคุยกันหารือกันรัฐต้องฟังบ้างตอนเนี้ยเวลาที่จะแก้ปัญหาปุ๊บเราแก้เป็นส่วนๆน่ะนึกออกไหมอ่ะส่วนนี้โรงเรียนเอาไปคุณน่ะทำผิดคุณครูสอนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณให้เครื่องมือครูอะไรสอนไหมนอกจากซูมอ่ะคุณก็ไม่ให้ไงคือ
อืม อืม
มันไปทั้งระบบอะค่ะพอมันเกิดความผิดปกติขึ้นนะคะเราไม่มีระบบคุยกันน่ะนึกออกไหมแล้วคือพ่อแม่ไม่มีคนให้คำปรึกษาเลยว่าฉันจะวางใจยังไงถามหน่อยว่าประเทศเราเนี่ยเวลาพ่อแม่แบบสงสัยว่าฉันทำถูกหรือยังฉันมาถูกทางหรือยังเราไปที่ไหนเรามีระบบนั้นไหมไม่มีเพราะอะไรเพราะว่าเวลาไปคุยกับป้าข้างบ้านเราจะโดนป้าว่าแบบลูกป้าอ่านหนังสือได้ตั้งแต่
เออ
ลูกป้าอ่านหนังสือได้ตั้งแต่5 ขวบอะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่าคือมันจะไปเจอไอ้ระบบเปรียบเทียบแข่งขันในสถานการณ์แบบนี้ไม่มีระบบ parent support ในขณะที่ถามว่าตอนนี้ใครรับทั้งหมดพ่อแม่ถูกไหมคะ
อืม
24 ชั่วโมงเรียนออนไลน์ทำงานออนไลน์ work from home ปัญหาโควิดอีกลูกจะติดโควิดหรือเปล่าลูกจะได้วัคซีนไหมอ้าวกูยังไม่ได้วัคซีนเลย มันท่วมท้นนะคะแล้วคนตรงนี้ไม่มี กลุ่ม support
ร้อง
มี
ฟาง มีโซ โด เร มี ร้อง
โด เล มี
ฟังฟา ฟา ฟา
ฟังเขาบอกให้ฟัง
ฟา มี มี มีร้อง
ฟา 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 มี มี
มันเป็นเพราะปัญหาเรียนออนไลน์หรือมันเป็นเพราะปัญหาของหลักสูตรมากกว่ากัน
มันเป็นปัญหาของหลักสูตรเดิมเราว่าหลักสูตรมันมีปัญหาตั้งแต่ยังไม่ออนไลน์แล้วแต่พอมันออนไลน์ปุ๊บอ่ะมันก็ยิ่งเห็นชัดเพราะว่าผู้ปกครองเป็นคนนั่งเรียนด้วยแล้วก็เห็นด้วยว่าหลักสูตรเนี่ยมันมีปัญหามา
ที่แม่แชร์ใน Facebook ว่าพรุ่งนี้หลานจะสอบแล้วย่าต้องอ่านหนังสือเองอ่ะอันนี้คืออะไร
มันเป็นความรู้สึกข้างในว่า ทุกคนก็อยากให้ลูกหลานตัวเองได้คะแนนที่ดี ทุกคนก็อยากให้ลูกหลานตัวเองผ่าน วิชาแต่ละวิชาไปให้ได้ ก็เลยโพสต์ความในใจเหมือนเรารู้สึกว่า เฮ้ยการเรียนของเด็กทำไมมันยากขึ้นทุกวันทุกวันทำไมระบบการเรียนมันซับซ้อน บางวิชามันไม่ควรจะเรียนแล้วก็ยังเอามาเรียนจริงๆการเรียนออนไลน์ไม่ผิด แต่วิธีการสอนต้องปรับปรุงใหม่ไม่ใช่แบบนี้
การเรียนออนไลน์สำหรับโรงเรียนลลินนะจะเป็นคลิปวิดีโอแบบ ทำกิจกรรมสักส่วนใหญ่แบบว่า เข้าไปกดดูวิดีโอที่อันนี้รัฐเป็นคนทำให้แล้วโรงเรียนเอามากระจายอีกทีค่ะ จะเป็นแค่แบบร้องเพลง ทำกิจกรรมร่วมกันแค่นั้นเลยอ่ะ มันไม่ได้เนื้อหาสำหรับการเรียนอ่ะถ้าอยากให้เด็กมีความก้าวหน้าเรื่องคณิตเรื่องภาษาเรื่องอะไรคิดว่าต้องผลิตสื่อที่มันดีกว่านี้อะค่ะ
ไม่รู้จะตอนนี้จะพอโชว์ให้เราดูได้ไหมว่าไอ้คลิปที่เขาสอนมามันเป็นยังไงครับเบอาจจะอยากเห็นภาพนิดนึง
สักครู่นะคะ
ครับอันนี้มันเป็นของรัฐใช่ไหมฮะ
ใช่มันมีทั้งของรัฐแล้วก็ของคุณครูเองด้วย แต่ประจำอาทิตย์เนี่ยมันจะเป็นของรัฐ ซึ่ง มันไม่ได้ประโยชน์อะค่ะ
สวัสดี ดี ดีสวัสดีเมื่อพบหน้าสวัสดีเมื่อจาก
โอ้ กูเข้าใจละ
คือได้รับภารกิจมาว่าเปิดอันนี้หรือเปิดแต่ละตอนให้ลูกดูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอ้าวแบตหมด
<laughs> โอเคครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ประมาณนี้เลย
เป็นเรื่องที่สังคมควรจะตระหนักเสียทีก็คือว่าซูมไม่ใช่คำตอบของทุกอย่าง <laughs> คือการเรียนออนไลน์ไม่ใช่คำตอบทุกอย่าง แล้วไม่ได้ทุกอย่างไม่ได้จำเป็นต้องเรียนออนไลน์เราทำให้ moment ปีนี้มันเป็นปีที่ทุกคนเรียนรู้ชีวิตได้ไหมอ่ะคือไม่ใช่การไม่ต้องเรียนรู้วิชาการนะแต่เรียนรู้จักชีวิตอ่ะเรียนรู้จักการช่วยเหลือกันเรียนรู้จักการป้องกันตัวเองเรียนรู้อย่างอื่นได้ไหมอ่ะ โควิดแบบนี้ในสถานการณ์แบบนี้เราจะเอาชีวิตเราเป็นตัวตั้งหรือเราจะเอาการเรียนเป็นตัวตั้งในขณะที่แบบคนก็เดือดร้อนเพื่อนบ้านเราเดือดร้อนตรงนั้นกำลังมีคนตายตรงนี้กำลังมีคนแบบ ไม่มีกินแต่เราบอกว่า เฮ้ยมาเรียนหนังสือกันเถอะ เนี่ยแล้วเดี๋ยวแบบจะลดความเหลื่อมล้ำเข้าใจเรื่อง empathy คือแบบแล้วข้างนอกนั้นคืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันต้องถามว่าอะไรใหญ่กว่าตอนเนี้ย
2
คะแนนสอบใหญ่กว่าหรือว่าชีวิต
3
มันใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
4 หมุนล่างมือออกมา 5หมุน 6หมุน 7พลิกมือ มือที่ติดอยู่ ลูกดูให้ดี มือที่ติดอยู่คว่ำลงแล้วเปลี่ยน 8ทีนี้เวลาต่อนะคะ step ที่2เด็กๆค้างท่าไว้ step ที่2มือที่แบอยู่อะลูก มือที่แบอยู่ให้เราขึ้นมาอย่างนี้เลย 1โอเคไหมคะ เราไม่ต้องไปเริ่ม step ที่ 1ใหม่แล้วนะ
จริงๆแล้วคนที่ต้องปรับตัว นอกจากพ่อแม่ผู้ปกครองที่ถูกลูกถูกบีบให้อยู่บ้านจริงๆมันคือ ระบบการศึกษาหรือวิธีแนวคิดในที่การมองเรื่องการศึกษาของประเทศไทยด้วยนะครับจริงๆการผลัก่ออฟไลน์ไปอยู่บนออนไลน์ที่แม่บีพูดนี่คือใช่เลยคือ
ใช
มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าจริงๆแล้ว มันไม่ได้รับการเตรียมตัวหรือไม่ได้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ขนาดนี้เลยการศึกษาไทย
ใช่แล้วเราไม่ยอมแบบเราไม่ยอมแค่แบบ
แต่ถ้าเราครับ
ปล่อยเด็กสักปีหนึ่งอย่างเงี้ยเรายอมไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
คือเหมือนแบบ moment แบบเนี้ยจริงๆถ้าถาม learning experience อะค่ะมหาศาลเลยนะคะจริงๆถามว่าตอนแรกที่ทางทีมตั้งคำถามมาว่าเด็กเล็กอะ ได้รับผลมากที่สุดจริงๆแม่บีอะอยากจะบอกว่าเด็กเล็กน่าจะฮูเรมากที่สุดเลยนะจากสถานการณ์นี้เพราะอะไรเพราะว่า มันเป็นการศึกษาที่เหมาะสมที่สุดแล้วอะคือคุณเด็กควรจะได้เล่นเด็กควรจะได้แบบอยู่ในธรรมชาติของตัวเขาเองเขาควรจะได้อยู่ที่บ้านเขาควรจะได้เรียนรู้ชีวิตเขาควรจะได้เรียนรู้การจัดการตัวเองเขาควรจะได้แบบเขาควรจะได้ experience เนี้ยแต่ทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าแม่ก็ยังกลัวว่าเด็กจะไปสอบไม่ได้กลัวว่าเด็กจะหลุดออกจากระบบเพราะว่าระบบก็ไม่ยอมปล่อยช่วงเวลานี้ให้เป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้จริงๆสักทีอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยมันถูกครอบด้วยอะไรสักอย่างด้วยระบบด้วยความไม่เข้าใจด้วยอะไรที่มันส่งทอดกันมาซึ่งทำให้แม่ก็ทำอย่างหลายบ้านนะอยากปล่อยให้ลูกเล่นเต็มที่เลยแต่ทำไม่ได้เพราะว่าครึ่งเช้าต้องซูมอย่างเงี้ยมีการบ้านอีกครูสั่งนู่นนี่สรุปไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs>
ต้องหยุดพักด้วย
คิดว่าดีไหม ดีไหมดีกว่าอยู่บ้านไหม
ผมมีกลุ่มครอบครัวเนาะทั้งพวกไลน์พวก WeChat อะไรเงี้ย มีญาติๆอยู่ที่ทั้งอเมริกาทั้งจีนอะไรเงี้ยเขาก็แชร์รูปลูกของเขามาอะไรเงี้ยโหลูกเขาทุกสัปดาห์ได้ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ได้ไปสวนสาธารณะไปนู่นไปนี่เอ้ยลูกเราแม่งอยู่แต่ในบ้านเว้ยเราก็รู้สึกแบบ เชี่ยทำไม เราควรจะได้อย่างนั้นปะวะทำไมเราทำไม่ได้วะ ลูกเราเสียโอกาสในการเรียนรู้ไง ซึ่งเราก็รู้อยู่เนาะว่าโลกนี้การแข่งขันมันรุนแรงขึ้นทุกวันทุกวัน เดิมทีคุณเปิดเรียน365วันคุณก็เรียนสู้ชาวบ้านเขาไม่ได้อยู่แล้วการศึกษาคุณก็แย่อยู่แล้ว วันนี้คุณอย่างนี้อีกแล้วอีกหน่อยเด็กไทยจะไป อะไรไปแข่งขันกับเขาอ่ะ <laughs> ผมกังวลกับอนาคตของเด็กรุ่นนี้มากเลยนะ ถ้าการศึกษา เป็นอย่างนี้อยู่อ่ะ
เราอยู่ในประเทศที่ทำให้เราไม่มั่นคงเพียงพอที่เราจะสามารถแบบทดลองอะไรได้มากนึกออกไหมคะคือแบบอย่างพ่อแม่แบบช่วงเนี้ยอยากจะทดลองทำโฮมสคูลค่ะมันทำได้ไหมอ่ะทำไม่ได้เหมือนกันนึกออกไหมคะคือมันเรามีพื้นที่ของการทดลองแบบเนี้ยน้อยมาก limit มากๆหรือแบบเราอยากจะปล่อยลูกเล่นอ่ะไม่ต้องช่วงมีช่วงโควิดนะเราช่วงธรรมดาเลยเราอยากจะปล่อยลูกเล่นอิสระเลยอ่ะป้าข้างบ้านก็เดินมาว่าลูกปีนต้นไม้ปล่อยลูกปีนต้นไม้ได้ยังไงเพราะว่าเราไม่มีสนามเด็กเล่นที่แบบ safe พอที่ให้เด็กทำสิ่งเหล่านั้นได้รัฐไม่มีสิ่งเหล่านี้ให้ค่ะรัฐไม่มีสวัสดิการพื้นฐานให้พ่อแม่ให้แม่รู้สึกมั่นคงเพียงพอที่ได้แบบทดลองเป็นตัวเองพี่แหม่มวิรพรเนี่ยพูดว่าเนื้อคือว่าเด็กจะไปทดลองอะไรได้คะคือไปทดลองได้3วันกลับมาคือแบบเงินก็ไม่พอละไม่ชอบเจ้านายจะออกไปทำงานที่อื่นก็ไม่ได้เพราะอะไรเราไม่มีสวัสดิการเพียงพอเพื่อให้เขาแบบ trial and error หรือว่าค้นหาตัวเองเด็กจะขอไป แกปเยียอย่างเงี้ยค่ะเรามีพื้นที่ให้เด็กไปแกปเยียไหมเราต้องเด็กต้องเสียค่ารักษาสถานภาพนักศึกษาคือมันตามมาด้วยแบบสิ่งที่เรา limit การค้นหาตัวเองอย่าบอกว่าแบบโควิดเป็นการ limit คือมัน limit ไปหมดอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ปัญหามันไม่ได้เกิดจากใครแต่มันเกิดจากระบบว่าทำไมไม่เปลี่ยนแปลงไม่สร้างระบบออนไลน์ขึ้นมาใหม่ ทำไมยังใช้ feel แบบเรียนหน้าชั้นเรียน แต่แค่เปลี่ยนว่าเธอกับฉันผ่านการซูมเด็กเรียนประมาณ50นาทีต่อ1วิชาเนี่ย มันเครียดมากเด็กเรียน6วิชา7วิชาต่อ1วันอย่างเงี้ย ชุดความคิดของเด็กอ่ะมันไม่ได้พัฒนาแต่เหมือนว่า ต้องให้จบตัวชี้วัดของครูต้องตามหลักสูตร ที่คุณครูวางไว้แผนการเรียนการสอนที่คุณครูวางไว้ อยากให้เปลี่ยนรูปแบบ การเรียนการสอนใหม่ วิชาไหน ที่ไม่ได้ใช้ตั้งแต่สมัยคุณย่าเรียนจนปัจจุบันคุณหลานก็ยังเรียนตัดไปบ้างก็ได้บางวิชา มันไม่มีความจำเป็นเลย บางทีรากเหง้าของประเทศไทยอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่า เราคืออะไรบางทีไม่ต้องไปตอกไปย้ำซึ่งสมัยย่าเรียนหน้าที่พลเมืองอ้าวมารุ่นหลานเรียนสังคม ซึ่ง ข้อมูลเดียวกัน ซึ่งอะไรแบบเนี้ยเราก็สามารถสอนลูกเราลูกหลานเราเองก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปอยู่ ในแผนการสอน
อืม
ซึ่งมันทำให้ซับซ้อนแล้วทำให้เด็กมันเข้าใจว่าเฮ้ยสิ่งที่ครูสอนมาคือถูก เพราะว่าตามหลักสูตร แต่สิ่งที่ย่าบอกอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่นะ มันก็เลยไปบล็อกความคิดของเด็กไงว่าเฮ้ย หน้าที่พลเมืองหรือสังคมมันคืออะไร
7ครับ ชื่อเล่นชื่อเปปเปอร์ครับ อยู่ชั้นป .5/4 ครับ เลขที่1ครับ วันนี้ผมจะมาอ่านบทร้อยกรองเรื่องพระสังครับ เมื่อนั้นพระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในจิตคิดถวิลทุกเวลา จะใคร่ออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านก้าวเป็นหนักหนา
การศึกษาในมุมหนึ่งในอดีตอะค่ะมันเป็นเครื่องที่ทำให้เราเปลี่ยนสถานะของชีวิตเราได้
เหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนค่ำแล้วร่ำไร
ไม่ว่าสถานะนั้นมันแปลว่าสถานะทางสังคม
เขาที่ ถือ
สถานะทางเศรษฐกิจหรืออะไรก็ตาม
จะสว่าง
มันเคยเป็นสิ่งนั้นจริงๆมันเป็นเครื่องมือแบบนี้ของประเทศอื่นๆแต่ว่าเราใช้การศึกษาในประเทศเราอะในฐานะส่งผ่านความคิดของรัฐไปสู่ประชากรรุ่นหลัง
และ ผู้ ว่า เขา คิดว่า พระตำหนักในวังสังคมมีนามฝอยทองสี พระตำหนักเปี่ยมสุข
ดังนั้นเราจะควบคุมตำราเรียน
สุขเกษม
เราจะควบคุมสื่อเราจะควบคุมทุกอย่าง
เอิบ สุขเปรม และยัง
เราถึงไม่กระจายอำนาจการศึกษา
ใน
การศึกษามันควรจะ empower คนมันควรจะทำให้คนเนี่ยลุกขึ้นมาเป็นคนเต็มคนไม่ใช่บอกว่าคุณเป็นได้แค่นี้ ไม่ใช่บอกได้คะแนนเท่านี้ก็เป็นได้แค่นี้แหละคุณอยู่คะแนนเท่านี้คุณเป็นอันนี้ได้คุณอยู่คะแนนเท่านี้คุณเป็นอันนี้ได้มันไม่ได้ empower เราเลยอะแล้วมันไม่ได้ทำให้ชีวิตมันน่าเรียนรู้สนุกสนานหรือแบบตื่นเต้นหรือ นึกออกไหมคะหรือมีความหวังอะไรแบบนี้การศึกษาที่ empower คนกับการศึกษาที่ control คนน่ะมันต่างกัน พูดคำนี้ประโยคนี้คือแม่บีว่าชัดที่สุด
อืม
คือมันมีวิธีการอื่นที่เราแบบใช้ชีวิตไปแล้วอะค่ะเช่นเดียวกันกับเด็กและการเรียนรู้ของเด็กเราควรได้โอกาสของการเติบโตเนาะ เราควรได้โอกาสของการเรียนรู้ชีวิต ไม่มีคิดว่าการมีลูกอะมันคือการที่เรามีโอกาสได้เห็นชีวิตเป็นแอนิเมตอีกครั้งอะมันเหมือนมันทำให้เราย้อนกลับไปเห็นว่าชีวิตมันคืออะไรอะอีกครั้งนึงเห็นจริงๆว่ามนุษย์เราอะมีสิ่งวิเศษมากๆที่เรียกว่าการเรียนรู้มันเป็นโคตร ability ที่เรามีอยู่มันเป็นสิ่งที่เรามีทุกคนเรามีสิ่งนี้อยู่ในตัวแล้วเราปรับตัวได้เสมอเวลาที่แม่บีท้อๆหรือเวลาที่แม่บีรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้มันแบบเรามาถูกทางเปล่าวะหรือว่าเราอะไรเงี้ยที่แม่บีทำเสมอเลยคือกลับไปดูลูกกลับไปอยู่เขาจริงๆแบบจริงๆเลยนะคุยสิ่งที่เขาสนใจคุยสิ่งที่เราสนใจ คุยกันหรือมีเวลาอยู่ด้วยกัน ได้ฟังเรื่องที่เขา ได้ฟังจากลูกอ่ะบางทีเราแบบ เราเห็น กลิมป์ของการเรียนรู้อ่ะอยู่ในนั้นเราเห็นบางอย่างอยู่ในนั้นอ่ะเด็กมหัศจรรย์กว่านั้นเยอะมากเด็กอ่ะเข้าใจชีวิตกว่าที่เราคิดเยอะมากแล้วเขาว่าปรับตัวได้เยอะมากเขาเข้าใจสถานการณ์เด็กเข้าใจความทุกข์ที่เราเจอกันอยู่ตอนนี้เด็กเข้าใจได้ว่าพ่อแม่เครียดเด็กเข้าใจได้หลายอย่างมากๆเลยอะแต่ว่าเราแค่อยากทำให้เขามีความสุขเราแค่อยากให้ทำให้เขาแบบไม่ขาดสิ่งที่เขาขาดไปอะไรแบบนี้ค่ะเด็กอะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นสิ่งนี้เสมอการที่เขาแบบยัง fascinate ยังสนุกสนานยังไม่จนตรอกยังแบบยังมีบางอย่างที่เขาแบบมีโมเมนต์ที่สนุกสนุกในแต่ละวันของเขาแล้วเราไปอยู่ตรงนั้นได้อะ เราจะมีความหวังมากเลยนะแล้วเราก็จะรู้สึกว่าอ๋อชีวิตเป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อแบบนี้นี่เองเขาก็ยังอยู่ได้เราก็ปรับตัวได้เหมือนกันเนี่ย